ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ และรายงานอากาศ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ โดยอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม สำหรับวันนี้เรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ของประเทศไทยนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ว่าประเทศไทยมีพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือประมาณ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตร เป็นสีแดงนะครับ ใช้สีแดงเป็นสัญลักษณ์ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก จังหวัดเลย จังหวัดหนองคายนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด ส่วนทางภาคใต้นั้น ได้แก่จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูลนะครับ ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากครับผม ส่วนสีเหลืองคือบริเวณที่มีพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร สำหรับประเทศไทยวันนี้ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม จังหวัดลำพูน ตาก จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคอีสานได้แก่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ขอนแก่น จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ นครพนม กาฬสินธุ์ และจังหวัดมหาสารคามนะครับ ส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันออกนั้น ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี จังหวัดสระบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัด สิงห์บุรี สิงห์บุรี จังหวัด นครปฐม จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัด ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนั้น ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยองครับผม โดยสีเหลืองหมายถึงพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ ส่วนทางภาคใต้นั้น ได้แก่จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดกระบี่ และจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก สำหรับวันนี้การคาดการณ์ เสี่ยงภัยฝนนั้นมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผม หมายความว่าวันนี้ประเทศไทยมีฝนตก ตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนัก เกือบทั่วทั้งภูมิภาคเลยนะครับผม โดยเฉพาะทางภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เยอะ ส่วนภาคเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ปกคลุมเกือบทั่วทั้งภูมิภาคเลยครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ทางพี่น้อง ชาวภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก จังหวัดพิจิตร จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งจังหวัดเหล่านี้ ก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วนะครับ ช่วงนี้โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัยนั้น คาดการณ์ว่า กำลังเร่งมือกันอยู่ครับผม ลุ้นกันอยู่ครับ ว่าจะ กั้นน้ำได้อยู่หรือเปล่า ซึ่งมวลน้ำก็จะมาถึงวันนี้แล้ว โดยเฉพาะตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิจิตรได้ผ่านพ้น อุทกภัยไปในระลอกนี้ด้วยครับผม แต่วันนี้ก็มีฝนลงมาเพิ่มนะครับ สำหรับทางจังหวัดทางภาคเหนือ เรามาดูการ วิเคราะห์ ภาพถ่ายทางดาวเทียมกันครับผม สำหรับการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางดาวเทียมในเวลา เจ็ดนาฬิกาวันนี้พบว่า ได้มีกวด ได้มีการตรวจพบกลุ่มโมเดลกลุ่มฝนบริเวณจังหวัด เรามาดูการวิเคราะห์ ภาพถ่ายทางดาวเทียมในเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันนี้ ได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ปทุมธานี จันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัด ระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง จังหวัดสตูล และจังหวัดสงขลาครับผม โดยมีการตรวจพบในเวลา เจ็ดนาฬิกา ก็หมายความว่าในช่วงนี้ ช่วงเช้านี้ ประเทศไทยก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่นะครับ กระจายเกือบทั่วทุกภูมิภาคครับผม แต่กลุ่มเมฆนั้นได้มีการปกคลุมอยู่ตลอดเวลาครับในช่วงนี้ เพราะแต่จะเป็นเมฆชั้นสูงนะครับผม ซึ่งบางพื้นที่อาจจะมีอากาศอบอ้าวก็ได้ครับในช่วงสายๆของวันนี้ เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้สำหรับประเทศไทยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าพบว่า ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ใน ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผม ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามประเทศลาวตอนบน เคลื่อน สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทย ตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือ ในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่ง ในระยะนี้ด้วยนะครับ สำหรับการแจ้งเตือนของทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนไว้ว่า ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับผม เรามาพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยกันครับผม พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกการพยากรณ์ออกเป็นรายภาคดังนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แสดงปริมาณฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคือเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมในเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ จนถึง ยี่สิบหก สิงหาคมในเวลา เจ็ดนาฬิกา ได้มีการตรวจพบว่าทางภาคเหนือตอนบนมีปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สำหรับโดยทั่วไปของภาคเหนือเมื่อวานนี้ก็มีฝนลักษณะปานกลางนะครับ ตกปกคลุมอยู่เกือบเกือบทั่วทุกจังหวัดครับผม ยกเว้นจังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่มีฝนเล็กน้อยครับ ก็เป็นผลดีต่อ ก็เป็นผลดีต่อการแก้ไขน้ำท่วมนะครับ ซึ่งมีน้ำเข้ามาเพิ่มได้เล็กน้อยครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ทางภาคเหนือ โดยทางภาคเหนือนั้นเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ยังมีมวลน้ำเพิ่มขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับผม เนื่องจากมีฝนตกลงมาเรื่อยๆ แต่จะไม่มากนะครับ ในช่วงเมื่อวานนี้ เพิ่มขึ้นทีละน้อยครับผม แต่วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยครับผม เนื่องจากว่าจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำปาง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับพ่อแม่พี่น้อง แถวจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน พะเยา เชียงราย สุโขทัย พิษณุโลก และจังหวัดพิจิตร ซึ่งสุโขทัยและพิษณุโลกและพิจิตรนั้น คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับ ที่ได้มีการวางแผนไว้ โดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลก นั้นจะเป็นโดยเฉพาะทุ่งบางระกำ จะเป็นพื้นที่แก้มลิงที่จะรับน้ำมวลนี้ เพื่อจะชะลอการไหลของน้ำลงสู่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ส่วนจังหวัดสุโขทัยตามที่มีการติดตามข่าว ลุงหนวดก็ขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องแถวจังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งวันนี้ จะมีจะมีมวลน้ำจากทางจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา ไหลลงมานะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวและรับฟังข่าวสารของทาง กรมอุตุนิยมวิทยาหรือข่าวสารของทางราชการ โดยเฉพาะหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยของทางจังหวัดนะครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของวัน ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครราชสีมา และจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่แน่ใจว่าทางภาคอีสานตอนล่างเมื่อคืน มีฝนตกหนักหรือเปล่านะครับผม ถ้าพ่อแม่พี่น้องดูอยู่ก็ขอให้ส่งความคิดเห็นมาใน คลิปด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สำหรับทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับภาคกลางวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และจังหวัดราชบุรีครับผม โดยคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคกลางวันนี้ได้มีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนตก กระจายเกือบทั่วทั้งภูมิภาคนะครับผม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยครับ สำหรับภาคตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ผมทั้ง ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันครับ โดยเฉพาะฝั่งอันดามันมีคลื่นสูง ประมาณ สาม เมตรครับผม ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับการคาดการณ์ สภาพอากาศล่วงหน้าของกรุงเทพมหานคร โดยมีโดยพบว่าวัน สำหรับการคาดการณ์พยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานคร ได้พบว่าวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สอง สิงหาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ และอุณหภูมิก็อยู่ในช่วงต่ำสุดอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส นะครับ กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ โดยเฉพาะอาจจะมีน้ำท่วมขังหรือน้ำท่วมรอการระบายครับผม ขอให้ดู ข่าวหรือ ติดตามข่าวสารของทางกรุงเทพมหานคร ด้วยนะครับ สำหรับ การพยากรณ์อากาศฉบับ เช้าตรู่วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันในฉบับเต็ม ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ